ครับสวัสดีครับผม นายประมวลจันพิลม ทำหน้าตำแหน่งครูทำหน้าที่สอนแผนกวิชาการบัญชี แล้วก็ได้รับผิดชอบนะครับทำหน้าที่หัวหน้างานประกัน คุณภาพภายใน ของวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่นะครับก็ยินดีแล้วก็ขอสวัสดีท่านผู้ปกครองและนักเรียนศึกษาทุกคนครับสำหรับในส่วนของงานประกันนะครับนี้ก็คือจะเกี่ยวข้องกับเรื่องการ จัดทำเรื่องของมาตรฐานวิชาชีพ จัดทำเรื่องการเตรียมเอกสารเพื่อรองรับการประกันทั้งภายในและภายนอกนะครับต้องขออนุญาตนะครับแนะนำในเบื้องต้นนี้นะครับสวัสดีครับผม
ดิฉันนางสาวปัญญา พิเมย ครูประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ทำหน้าที่หัวหน้างานวางแผนและงบประมาณ ภาระหน้าที่ของงานวางแผนและงบประมาณ จัดทำแผนปฏิบัติราชการ แผนพัฒนาสถานศึกษา และแผนปฏิบัติการประจำปี ตามนโยบายและภารกิจของสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติ นโยบายของรัฐบาล นโยบายกระทรวงศึกษาธิการ และนโยบายสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา จัดทำแผนงานการรับนักเรียนนักศึกษา การยุบขยายและการเพิ่มประเภทวิชา สาขาวิชาที่เปิดสอนในสถานศึกษา ให้สอดคล้องกับความต้องการของตลาดแรงงาน สังคม ชุมชนและท้องถิ่น ตามความพร้อมและศักยภาพของสถานศึกษา ตรวจสอบและควบคุมการจ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ ให้เป็นไปตามแผนที่กำหนด ดำเนินการเรื่องปรับปรุงแผนการใช้จ่ายเงินของสถานศึกษา รวบรวมแผนการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เงินนอกงบประมาณ เป็นค่าวัสดุฝึกของแผนกวิชา สำรวจความต้องการครุภัณฑ์ของแผนกวิชา เพื่อเป็นข้อมูลในการประกอบการพิจารณาจัดซื้อจัดจ้าง วิเคราะห์รายจ่ายของสถานศึกษาเพื่อปรับปรุงการใช้จ่ายให้มีประสิทธิภาพ จัดทำรายงานสรุปการปฏิบัติงานตามตัวชี้วัดในแผนงาน และโครงการใช้จ่ายเงินงบประมาณ เสนอสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา และหน่วยงานอื่นที่เกี่ยวข้องภายในระยะเวลาที่กำหนด ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางจุลิรัตน์ บุญจวง ครูประจำแผนกวิชาการบัญชี ทำหน้าที่งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจค่ะ งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ มีหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ หนึ่ง วางแผน ดำเนินงาน ประสานสัมพันธ์ ร่วมมือกับบุคคล ชุมชน องค์กรชุมชน องค์กรเอกชน องค์กรวิชาชีพ สถานประกอบการ หน่วยงานของรัฐ และรัฐวิสาหกิจ เพื่อรับงานการค้า รับจัดทำ รับบริการ รับจ้างผลิต เพื่อจำหน่าย การหารายได้ระหว่างเรียน การประกอบธุรกิจและกิจกรรมสหกรณ์ สอง ตรวจสอบผลิตผลทุกประเภทของสถานศึกษาให้ตรงกับโครงการฝึก จัดทำทะเบียนผลิตผลและจำหน่ายผลิตผล สาม กำกับติดตามและจัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของงานผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ ที่อยู่ในความรับผิดชอบให้เป็นปัจจุบัน และจัดทำรายงานเป็นประจำทุกเดือน สี่ รวบรวมข้อมูลสถิติต่างๆ รายรับ รายจ่าย ในการดำเนินงานเพื่อเป็นข้อมูลในการพิจารณาปรับปรุงแก้ไข พัฒนางานให้เกิดประโยชน์ต่อสถานศึกษา ห้า ประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา เพื่อส่งเสริมผลิตผลการค้าและผู้ประกอบธุรกิจ งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ ยังให้บริการนักเรียนนักศึกษาในการจำหน่ายอุปกรณ์เครื่องแบบนักเรียนนักศึกษา เราจะแนะนำการแต่งกายที่ถูกระเบียบให้กับนักเรียนนักศึกษาทุกครั้ง อุปกรณ์เครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาที่ให้บริการมีดังนี้ เสื้อองค์การสาขางานพาณิชยกรรม หรือช็อปฟ้า จะใส่ในวันพุธ คาบกิจกรรมองค์การวิชาชีพ ในสาขาวิชาการบัญชี สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขาวิชาธุรกิจค้าปลีก และสาขาวิชาการโรงแรม เสื้อฝึกงานสีกรมท่า สาขางานอุตสาหกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช จะใส่ในวันพุธ คาบกิจกรรมองค์การวิชาชีพ เสื้อฝึกงานสีเทา สาขางานอุตสาหกรรม ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือ ปวส จะใส่ในวันพุธคาบกิจกรรมองค์การวิชาชีพเช่นกันค่ะ เสื้อพละสีแสดจะใส่ในทุกสาขางาน ในระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือ ปวช ปีที่หนึ่ง ในวิชาพละศึกษา อุปกรณ์เครื่องแบบนักเรียนนักศึกษาที่จำหน่ายมีดังนี้ เข็มอกตราวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ กระดุม เนคไท เข็มขัดและหัวเข็มขัด งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจยังมีอาหารจำหน่าย ซึ่งมาจากการคัดเลือกแผนธุรกิจจากทุกแผนกในวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ เช่น ธุรกิจขนมจีบมันยอดมาก ธุรกิจสลัดทอดเอนจอย ธุรกิจไข่กระทะ ให้บริการที่ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการ วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ งานส่งเสริมผลิตผลการค้าและประกอบธุรกิจ มีความยินดีอย่างยิ่งที่จะได้ให้บริการท่านผู้ปกครอง นักเรียนนักศึกษาที่มาศึกษาทั้งนักศึกษาใหม่และนักศึกษาเดิมในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวสุนิสาศรีพานนะคะ ทำหน้าที่หัวหน้ากลุ่มงานนโยบายและยุทธศาสตร์วิทยาลัยนะคะ สอนประจำแผนกวิชาสามัญสัมพันธ์ ทางกลุ่มงานนโยบายและยุทธศาสตร์วิทยาลัย ดิฉันมีหน้าที่เก็บรวบรวมข้อมูลเพื่อสรุปรูปเล่ม พี ดี ซี เอ ของแต่ละกิจกรรมภายในวิทยาลัย และปฏิบัติหน้าที่อื่นตามที่ได้รับมอบหมายนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายนิพนธ์ปัญญาวงศ์ทำหน้าที่หัวหน้างานความร่วมมือครูผู้สอนประจำแผนกวิชาเครื่องกล มีหน้าที่และความรับผิดชอบดังนี้ หนึ่ง ประสานความร่วมมือและดำเนินกิจกรรมต่างๆของสถานศึกษา สอง ประสานความร่วมมือกับต่างประเทศและความช่วยเหลือจากภายนอกในความร่วมลงทุนเพื่อการศึกษา สาม ประสานงานและให้ความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆทั้งภายในและภายนอกท้องถิ่น สี่ จัดทำปฏิทินการปฏิบัติงาน เสนอโครงการและรายงานการปฏิบัติงานตามลำดับขั้น ห้า ดูแลบำรุงรักษาและรับผิดชอบทรัพย์สินของสถานศึกษาที่รับมอบหมาย หก ปฏิบัติงานอื่นตามที่รับมอบหมายนะครับ วันนี้นะครับ ผมในฐานะของหัวหน้างานความร่วมมือนะครับ จะมายกตัวอย่างนะครับ สถานประกอบการนะครับ หนึ่งสถานประกอบการนะครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ของเรานะครับ ได้ตกลงทำความร่วมมือไว้นะครับ และมีการส่งนักศึกษานะครับ ไปฝึกประสบการณ์นะครับ เป็นประจำนะครับ ก็คือบริษัทโทกุไพโอเนียประเทศไทยจำกัดนะครับ ตั้งอยู่ที่อุตสาหกรรมโรจนะนะครับ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับสวัสดิการนะครับ ที่นักศึกษานะครับ ได้รับนะครับ ในการไปฝึกประสบการณ์นะครับคร่าวๆนะครับ ก็คือมีที่พักฟรีนะครับ แล้วก็รถรับส่งฟรีนะครับ รับส่งจากที่พักนะครับ มาที่ทำงานนะครับ ข้อที่สามนะครับ มีเบี้ยเลี้ยงให้นะครับ วันละสามร้อยยี่สิบห้าบาทนะครับสำหรับนะครับ บริษัทโทกุไพโอเนียประเทศไทยจำกัดนะครับ ก็เป็นแค่เพียงหนึ่งสถานประกอบการนะครับ จากอีกหลายๆสถานประกอบการนะครับ ที่วิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่ของเรานะครับ ได้ทำความร่วมมือเอาไว้นะครับ และมีการส่งนักศึกษาไปฝึกงานอย่างเป็นประจำนะครับสำหรับผมนะครับ งานความร่วมมือนะครับ ก็มีเรื่องที่จะมาพูดคุยเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ ครูไกรสอนประกิตสอนประจำแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ ปฏิบัติหน้าที่หัวหน้างานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ ครับ งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศ ฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ มีหน้าที่หลักๆเลยก็คือรวบรวมข้อมูลของหน่วยงานนะครับทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษานะครับ จัดประมวลผล จัดเก็บรักษาและจัดทำในรูปแบบของการรายงานนะครับ ก็คือข้อมูล เก้า ประการนั่นเอง พร้อมทั้งรวบรวมและเผยแพร่สารสนเทศต่างๆ ที่เป็นประโยชน์ในการจัดการศึกษาและประกอบอาชีพ สายงานหลักๆของเราเลยก็คือ Big Data วี คอป สำหรับลูกๆนักเรียนนักศึกษานะครับ เข้ามาเป็นนักเรียนนักศึกษาของวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่จะได้รับสวัสดิการเกี่ยวกับงานศูนย์ข้อมูลในเรื่องของการให้บริการอินเทอร์เน็ตนะครับ สัญญาณอินเทอร์เน็ตจะใช้ในรูปแบบของสายแลนนะครับ แล้วก็จะมี Wi-Fi นะครับ Wi-Fi ของวิทยาลัยจะขึ้นต้นด้วยคำว่า บี วาย ที ซี Wi-Fi นะครับ ก็คือบัวใหญ่ Technical College นะครับ ลูกๆนักเรียนนักศึกษาเจอสัญลักษณ์ Wi-Fi ตรงนี้นะครับ ก็สามารถเชื่อมต่อได้เลยนะครับ โดยล็อกอินเป็น username password ของลูกๆนักเรียนนักศึกษาเองนะครับ user หนึ่งเราจะสามารถออนไลน์พร้อมๆกันได้ สาม ตัวอุปกรณ์นะครับ อาจจะเป็นโทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต โน้ตบุ๊ก คอมพิวเตอร์ พี ซี ดังนั้นการเข้าใช้งานจะมีอินเทอร์เน็ตครอบคลุมพื้นที่ในจุดต่างๆ ห้องเรียนห้องปฏิบัติการ จุดพักผ่อน โรงอาหารนะครับ ในส่วนที่ลูกๆนักเรียนนักศึกษาจะมาใช้บริการระบบสารสนเทศต่างๆของวิทยาลัยนะครับ ก็เข้ามาได้ที่เว็บไซต์ของวิทยาลัย บี ไอ ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ ก็จะโชว์เมนูด้านขวามือนะครับ ก็จะมีในส่วนของการเข้าใช้เมนูต่างๆนะครับ ถ้าเป็นในส่วนของสทศูนย์สองออนไลน์ก็จะเป็นในส่วนของการดูผลการเรียนนะครับ อี ดี อาร์ ก็จะมีในส่วนของการติดตามผู้เรียน ผู้ปกครองก็จะสามารถรับทราบได้เลยว่าลูกๆนักเรียนนักศึกษามาถึงโรงเรียน ครูเช็คชื่อ พบปะพูดคุยกิจกรรมโฮมรูมนะครับ เข้าสอนรายวิชาต่างๆ รวมถึงกิจกรรมของวิทยาลัยนะครับ ผู้ปกครองสามารถติดตามได้ทั้งผ่านแอปโทรศัพท์มือถือติดตั้งได้ทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับ ดังนั้นเว็บไซต์ที่สำคัญสำหรับลูกๆนักเรียนนักศึกษาของเราเลยอยากให้จดจำและก็เข้าใช้งานบ่อยๆ เพื่อติดตามรับรู้ข้อมูลข่าวสารของวิทยาลัยนะครับ ก็คือหนึ่งเลยก็คือเว็บไซต์ของวิทยาลัยนะครับ บี ไอ ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช นะครับ Facebook นะครับ อันนี้ก็คือช้อยที่สองที่เราอยากให้เข้าไปติดตามนะครับ เข้าไปติดตามนะครับ ก็คือนักเรียนนักศึกษาพิมพ์คำว่า เอฟ บี ดอท คอม สแลช บี ไอ ซี ดอท เอ ซี ดอท ที เอช ก็จะขึ้นเลยนะครับ หรือค้นหาได้ตรงคำว่าวิทยาลัยเทคนิคบัวใหญ่นะครับ ครับนั่นเป็นเพียงส่วนหนึ่งของหน้าที่ของงานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศนะครับ สำหรับลูกๆนักเรียนนักศึกษาที่เข้ามาแล้วติดขัดปัญหาในการเข้าใช้ระบบอินเทอร์เน็ต สามารถติดต่อ เจ้าที่งานศูนย์ข้อมูลนะครับพี่ใบชานะครับพี่ใบชามานิดานะครับติดต่อกับผมเองนะครับคุณครูไกรสอนประกิจได้ที่ งานศูนย์ข้อมูลสารสนเทศฝ่ายแผนงานและความร่วมมือนะครับไม่ว่าจะเป็นการ เข้าใช้อินเทอร์เน็ตการเข้าใช้อีเมลองค์กรนะครับ ในส่วนของระบบสารสนเทศต่างๆของวิทยาลัยถ้าหากมีหัวข้อที่สงสัยนะครับสามารถ inbox มาสอบถามที่เพจวิทยาลัยของเราได้เลยนะครับ บุคลากรหรือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องก็จะ ตอบคำถามผู้ปกครองและก็ลูกๆนักเรียนนักศึกษาของเรานะครับ